วันนี้เราก็ทำเป็น sausage นะคะ อาหารฝรั่ง ก็ดอทไมเตากระทะเรานะคะ แม่บ้านขัด อันนี้ก็คือเป็นมันบดนะคะ mashed potato นะคะทุกคน ซึ่ง มันบดของปูนี่จะ smooth มาก ใส่ชีส ใส่เนย ใส่นมนะคะ มีชีสเนยนมแล้วก็ทำให้ <laughs> มันค่อนข้างจะเหนียวนะคะ เพราะว่ามันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนที่ อันนี้ก็คือเป็นน้ำกรีวีนะคะ คือแบบน้ำกรีวี น้ำซอสนะคะ น้ำซอสนี่ก็คือก็มีเนยพริกไทย หัวหอม น้ำย่างไส้กรอกนะคะ แล้วก็คืออ่าแยม นม แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ชิมตามชอบนะคะทุกคน อันนี้ก็คือ เดี๋ยวก็เราก็จะใกล้จัดจานแล้วนะคะทุกคน ก็วันนี้ก็เป็นไส้กรอกแล้วก็ mashed potato นะ วันนี้ก็เป็นอาหารฝรั่งนะคะทุกคนค่ะ แล้วทุกคนดู mashed potato เรา mashed potato ปูเนี่ย มันบดของปูนี่คือทุกคนทานแล้วจะติดใจนะคะ เพราะว่า เปิดแก๊ส warm มาหน่อยนะ เพราะว่าปูใส่เครื่องครบมาก เครื่องของปูนี่คือครบมาก อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเราจะหั่นจัดใส่จานแล้วก็ค่อยดูกันนะคะ อันนี้คือยังไม่หั่นก็เป็นอย่างนี้นะทุกคน อร่อยมาก อันนี้ก็ย่างเนยนะคะทุกคน นี่ นี่ก็ยังไม่ปิด <gasps> โอ้ my god นี่คือเดือดแล้ว เบาไฟลงนิดนึง ให้มันร้อนเฉยๆนี่ อร่อยค่ะ <laughs> แล้วก็กระทะปูที่มันเป็นแบบนั้นคือแม่บ้านเขาขัดมันจน แม่บ้านขัด อะไรที่แบบดำๆมีรอยคราบนี่แม่บ้านที่นี่ก็จะขัดแบบเละไปหมดเลยนะคะ อันนี้มันบดเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่ตักเสิร์ฟนะ คือว่าอุ่นให้มันร้อนแป๊บหนึ่ง ตักเสิร์ฟยังไงให้ดูสวยแล้วก็จะเอาไว้ลงช็อตแล้วกันนะคะ ตอนนี้คือมันถ่ายยากนะทุกคนทำอาหารแล้วไม่มีคนช่วยถ่าย เป็นไงทุกคนชอบมันบดปูไหม smooth ไหม แล้วก็จะอยู่กันสักสามนาทีแล้วกัน ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะคะทุกคน ปูก็จะผ่านแล้วนะคะ อันที่ครูเขาสอนเราก็จะไม่ค่อยทำเท่าไหร่ เราชอบอันที่นี่เป็นไง my mashed potato smooth มากๆทุกคน นี่ ต้มมันให้สุกนะคะ สุกแล้วก็ใส่ใส่เกลือนิดนึงก่อนสุก แล้วก็ต้มแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปรินน้ำออก พอรินน้ำออกให้มันแห้งปุ๊บก็ยังร้อนๆอยู่นะคะ แล้วก็บดๆ แล้วก็ใส่นม ใส่เนย พอบดให้มันละเอียดเข้ากันปุ๊บ แล้วก็ค่อยใส่ชีส แล้วก็โคเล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 บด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 ให้เข้ากันนะคะ เราเสิร์ฟก็คือตัก sausage ใส่จาน ตัดตัดนะคะ แล้วก็เสิร์ฟด้วยมันบดข้างๆ แล้วก็ น้ำกรีวี on the top นะคะ เห็นไหมน้ำน้ำซอสเรา ก็อาหารฝรั่งก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนมันไม่ยาก มือเลอะหมดเลยอะ bye bye ฝากกดติดตามกด subscribe please subscribe and click like for my video thank you.